ลูกค้าใส่นี่ไปก็ได้เนี่ยหิ้วไป
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวค่อยเอาลงมาคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาลงมา ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนด่านสกัดแต่เขาจะบอกว่าอะไรเนี่ยลักลอบเข้าเมืองเลยรู้ไหมว่า
ใครจะสกัดแกอีกมีแต่พวกสี่ขานี่แหละ
ด่านเชียงดาวเมื่อก่อนตรวจจังเลยเนี่ยตรวจเยี่ยวตลอดเลยอ่ะลงไปเนี่ย
เอียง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 เออด้านนี้ใส่อันนี้
ตรวจจนรู้จักแล้วอ่ะ
เอาหวาน
วันหยุดพักผ่อนรอบนี้ผมเดินทางมาที่บ้านพักกอดลมห่มดอยครับ ระยะทางประมาณเจ็ดสิบสี่กิโลครับจากอำเภอเมืองเชียงใหม่มาที่บ้านแม่ซ้าย ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆครับมากันสามคนครับมากับลุงฤดีและก็น้องโดม ส่วนจุดที่ผมจะไปพักกางเต็นท์ก็จะมีชื่อเรียกว่าจุดกางเต็นท์ภูเคียงดาวครับ เป็นสถานที่ที่อยู่ในกอดลมห่มดอยครับ ถ้าเราขับรถมาเราจะต้องจอดรถไว้ที่กอดลมห่มดอยนะครับแล้วก็เดินเท้าขึ้นมาประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับมาที่จุดกางเต็นท์ภูเคียงดาวครับ เส้นทางเดินเท้าก็ชันระดับหนึ่งเลยครับพอเหนื่อยครับแต่ความเหนื่อยนี่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเกินสี่ร้อยเมตรนะครับ และที่สำคัญครับสิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่ครับครบทุกอย่างครับมีห้องน้ำครับมีห้องอาบน้ำมีที่ล้างหน้าล้างตาแล้วก็มีซิงค์ล้างชามด้วยครับ ที่ทิ้งขยะยังมีจัดแยกเป็นส่วนๆด้วยครับ และพื้นที่ตั้งแคมป์กางเต็นท์พักแรมมีเยอะแยะมากครับบนนี้ครับมีหลายจุดมากๆแต่ผมเลือกตรงนี้ครับ เพราะวิวมันโดนที่สุดและเปิดที่สุดครับผมต้องการที่จะมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวตั้งแต่นั่งตั้งแต่นอนตั้งแต่กินจนยันหลับเลยครับ แล้วราคาค่ากางเต็นท์ก็คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่คุ้มมากๆเลยครับเพราะว่าวิวมันสวยมากๆครับแล้วบนนี้ก็จะมีสัญญาณมือถือครับ แรงมากๆครับรับรองว่าเพลินครับ และผมชอบระบบการจัดการรูปแบบการกางเต็นท์ที่ดีมากครับดีมากๆครับ สายกางเต็นท์ทุกคนต้องชอบครับรับรองเลยครับ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
โอ้แต่ก่อนแต่ก่อนผมเคยมีครับ แต่เดี๋ยวนี้
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
มัน
เดี๋ยวพวกหนูใส่เอง
มันยังไงมันเบื่อยังไง
ดีแล้วค่ะ อย่างนี้แหละดีแล้ว
เออเข้าหน้าเข้าตาเราโอ้โห
แล้วน้องผู้ชายที่ดูแลที่ภูเคียงดาวนี่น่ารักมากๆเลยครับให้การต้อนรับดูแลเอาใจใส่อย่างมากเลยครับ บรรยากาศจุดกางเต็นท์ภูเคียงดาวดีมากๆครับเงียบสงบครับ วิวสวย พอยามค่ำคืนเราก็ได้เชฟลุงครับเชฟลุงฤดีทำอาหารให้กินครับ ไม่รู้ว่าเชฟลุงฤดีทำอะไรให้กินนะครับมีเห็ดมีผักมีหมูก็ใส่กระทะผัดๆทอดๆไปครับแต่อร่อยมากๆ
หอมมากครับ
ในกระทะที่เป็นเบคอนครับ หอมมากๆ
แต่แต่ตรงจุด
ในกระทะนี้ก็จะเป็นเห็ดครับ
ขาดเชฟ ขาดเชฟแอนคน
อะไรปัจจุบันแอร์ใช่ไหม
ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของเมนูทุกอย่างที่รวมกันมาครับ อร่อยสุดๆ
ตักเลยค่ะดูม
ร้อนกว่าไหม
นั้นมันปรับแสงเราทำอย่างนั้นได้
ยามเช้าของภูเคียงดาว บรรยากาศมันสุดยอดมากๆเลยครับ อากาศสดชื่นครับ วิวก็เปิดครับ สวยงามครับ เห็นดอยหลวงงดงามมากๆ ผมจะเป็นคนชอบบันทึกภาพครับ บันทึกเหตุการณ์ ผมจะไปถ่ายรูปไปทั่วเลยครับ ตรงไหนวิวสวย ตรงไหนวิวมันโดน ผมก็จะไปทุกจุดครับ ต้องการจะบันทึกภาพไว้ทุกมุมให้มันคุ้มครับ กับสิ่งที่เราเดินทางมาครับ เพราะที่นี่วิวมันสวยทุกมุมครับ แล้วก็มีจุดกางเต็นท์เยอะมากครับ มีจุดกางเต็นท์แบบเป็นแคร่นะครับ แล้วก็มีระดับกางเต็นท์มีหลายจุดครับ และแต่ละจุดกางเต็นท์ก็จะเป็นวิวเปิดครับ ที่ได้เห็นวิวที่แตกต่างกันไปครับ บางจุดก็เห็นวิวด้านเมืองก็มีนะครับ บางจุดก็เห็นดอยหลวงอย่างเดียว แบบเป็นที่กางเต็นท์แบบมีหลังคาที่เป็นมุงจากก็มีนะครับ มีหลายหลังมากๆเลยครับ ใครต้องการแบบไหนก็กาง ใครชอบแบบพื้นที่เปิดโล่งก็ไปกางเอาเลยนะครับ แต่ผมจะชอบมุมนี้มากๆครับ เพราะมันใกล้ดอยหลวงเชียงดาวที่สุดเลยครับ และผมชอบที่จะมองดอยหลวงนานๆครับ ผมว่าดอยหลวงเนี่ยมันสวยทุกมุมครับ แต่มันจะมีความแตกต่างกันไปครับ และผมลืมบอกไปครับว่าจุดกางเต็นท์ภูเคียงดาวครับ จะอยู่ที่กอดลมห่มดอยครับ บ้านแม่ซ้าย ตำบลแม่นะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่นักเดินทางและนักกางเต็นท์ต้องมาครับ เพราะคุณจะได้เห็นดอยหลวงเชียงดาวอีกหนึ่งมุมมองครับ ผมก็พักกางเต็นท์สมควรแก่เวลาครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ผมก็เดินลุยป่าลงมาครับ แต่เส้นทางนี้ก็ทำไว้ให้เดินแบบสะดวกมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าใครมีมอเตอร์ไซค์ที่เป็นล้อวิบากหรือเป็นรถที่แรงดีๆนะครับ สามารถขับขึ้นมาได้นะครับ และผมก็ได้เก็บความทรงจำภาพประทับใจของดอยหลวงเชียงดาวอีกหนึ่งมุมมอง
ลุงฤดี
ในจุดกางเต็นท์ภูเคียงดาวครับ มันสวยงามครับ เพื่อจะเอากลับไปให้มันชุ่มฉ่ำหัวใจ แล้วก็มีพลังในการทำงานในวันข้างหน้าครับ และก่อนกลับบ้านผมก็แวะเข้าไปในกอดลมห่มดอยครับ เพราะว่าที่นี่จะมีน้ำตกครับ น้ำตกที่สวยงามอีกหนึ่งจุดครับ เราต้องเดินลงไปนะครับ ประมาณสัก ผมว่าประมาณร้อยเมตรนะครับ เดินลงไปในเป็นเส้นทางหุบเขานะครับ จะมีป้ายบอกทางครับ มีบันไดให้ลงครับ แล้วก็มีจุดลงที่เดินง่ายๆ ค่อยๆเดินแบบช้าๆครับ พอผมเดินลงไปเรื่อยๆ
ไปไป
รู้สึกเหนื่อย ผมว่ามันประมาณร้อยเมตรแมวนะครับ ชันเหมือนกันนะครับ ผมให้น้องโดมนะครับ เดินนำหน้าไปครับ เพราะเป็นคนหนุ่มไฟแรงมากๆเลยครับ ไปด้วยกันสองคนครับ พอเดินลงมาได้ยินเสียงน้ำตกมันหายเหนื่อยเลยครับ รู้สึกมันสดชื่นขึ้นมาครับ น้ำตกที่มันไหลลงมาปะทะกับพื้นน้ำมันทำให้เกิดลมเย็นๆครับ เข้ามาปะทะที่ร่างกายเราครับ
โคตรเย็นเลยโดมตรงเนี้ย
สุดยอดแล้วก็สดชื่นมากๆครับ
โคตรเย็นเลย
ใช่เป็นความเป็นธรรมชาติสุดๆเลยครับ นอกจากผมจะได้วิวภูเขาสวยงามแล้วจากดอยหลวงเชียงดาว
เออ
ผมยังได้ความสดชื่นจากน้ำตกครับ น้ำตกนี่ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ผมก็เลยให้ชื่อว่ากอดร่มห่มดอยครับ นี่แหละครับ ธรรมชาติพลังของธรรมชาติ มันทำให้เรามีพลังเหมือนกันครับทำให้ผมเดินทางกลับบ้านอย่างมีความสุข แล้วก็เก็บความสุข เก็บความทรงจำนี้ไปใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขเหมือนกันครับ